เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนลงอาชีพหน่วยงานนะครับผม อาชีพหมอกับตำรวจอย่างเดียวนะครับ วันนี้จะมาสอนลง แล้วก็มีไฟล์หนึ่งเอ่อมีอีกไฟล์หนึ่งเป็น billing นะครับ คือระบบบิลนะครับ บิล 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 ก็คือพวกจ่ายบิลอย่างเงี้ยเอออ่ะ เดี๋ยวแจกไว้ให้สามไฟล์นะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปในเซิร์ฟกัน ใน resource เดี๋ยวผมจะลบนี่ออกก่อนแล้วกัน อ่า ให้เราลากไฟล์สองไฟล์นี้นะครับ หมอกับตำรวจลงไป ผมสร้างไฟล์เป็นชื่อ job นะครับ อันที่สองคือ โอเค โอเค billing นะครับ อย่าลืมลากเข้าไปใส่ด้วยนะครับ ส่วนมารัน เอส คิว แอล กัน ถ้าคุณทำตามผมตั้งแต่คลิปแรก คุณลากแค่มาถึงแค่ item ก็พอนะครับ มาถึงแค่ item นะครับ มาถึงแค่ item นะครับ เออ เข้าใจด้วยนะเดี๋ยวแม่งข้ามขั้นตอนกันอีก อ่ะ แล้วเราก็กด run อันนี้ขึ้นเพราะว่าผม run ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอน test นะครับผม ส่วนอันที่สองจะเป็น police นะ police police คือลากให้ให้หมดเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็วาง กด run ทุกคนสังเกตนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ แปลว่าเราลงไปแล้วนะครับ อ่า แค่นี้ครับ มีแค่นี้จริงๆ แล้วไปที่ โอเค โอเค billing นะครับ กดคลิกขวา ก๊อป วาง ขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่าเราลงเสร็จแล้วนะครับ อ่า ลงเสร็จไม่เสร็จดูตรงไหน อ่ะ เห็นไหมครับ มี โอเค โอเค billing ขึ้นมาใน table นะครับ แล้วก็ส่วนนั้นอื่นมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันขึ้นนะครับ อ่า พอหลังจากนั้นนะครับ ให้เรา run ใน server dot cfg นะครับ อ่า ผมจะแยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้แล้วกัน ensure หมอ ตำรวจ ตำรวจ อ่า โอเค ต่อไปไฟล์ของ โอเค โอเค นะครับ เป็นโอเคโอเค billing นะครับ บินอ่า มีแค่นี้ครับผมลงแค่นี้จริงๆ ไปตาราง ซี เอ็ม ดี กันเลยนะครับ ถ้าคุณทำตามผมทุกขั้นตอนเว้ยคุณได้แน่นอนครับ Police อ่าไม่สามารถรันได้นะครับ เนื่องจาก อี เอส เอ็กซ์ Billing ไม่มี อ่ะ เราใช้เป็น โอเค โอเค นะครับ ถ้ามันรันไม่ติดให้ทุกคนมาที่ Job Police มาที่ Resource นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม เปลี่ยนจาก โอเค อ่า ก๊อปชื่อ โอเค โอเค Billing มาใส่แทน อี เอส เอ็กซ์ Billing นะครับ ลบไปนี่ออกไปด้วย ถ้าคุณไม่ได้ใช้ อ่า การโปรของค่ายนี้นะครับ มาที่หมอมาดูครับ มีหรือเปล่า อ่ะ อันนี้มันต้องการไฟล์นะครับ อันนี้มันต้องการไฟล์รถนะครับ เรามีร้านรถแล้วใช่ไหมฮะเรามีร้านรถแล้วมันถึงรันได้นะครับ อ่า ในจากนั้นเรารันเซิร์ฟได้เลย ถ้าเร็วเกินก็กด slow เอานะครับ อ่า เห็นไหมมันไม่ขึ้นเหลืองแล้วนะครับ แสดงว่าเราลงติดแล้วนะครับ ไปเราเราไปดูในเซิร์ฟกันดีกว่า อ่า ไปเรา connect เข้าเซิร์ฟเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันติดไม่ติดนะครับ มีหลายคนถามอ่าถามมาใน Discord เยอะมากนะครับ ทำตามแล้วไม่ได้ คือกูทำตามแล้วกูได้เว้ย ได้ทำตามกันหรือเปล่า ต้องถามแค่นี้ครับผม อ่า โอเค ชุบ อ่า อันนี้จะเป็นสคริปต์หมอคล้ายกับแฟมนะครับแฟมิเลียนะครับ เหมือนยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ ไม่มีหมอนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ไม่มีหมอนะครับ อ่า มันจะถึงจะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเซตให้ตัวเองเป็นหมอแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ เรากดได้ไป เห็นไหมครับ ขึ้นนะครับ อ่า มันจะมีระบบเอ๋อด้วยนะครับ ระบบเอ๋อ อ่า เดี๋ยวเราชุบก่อนแล้วกัน ระบบเอ๋อใช้ยังไง เดี๋ยวจะมาสอนคลิปหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวพอมาดูก่อน นี่ครับระบบหมอใช้ได้นะครับ เห็นไหม อ่ะ แต่ไม่มีเครื่อง test นะครับ ก็เลยไม่สามารถ test ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนลงฟังก์ชันเสริมนะครับ แล้วก็สอน แล้วก็มาทดสอบระบบเออให้ดูนะครับ ส่วนตำรวจ ผมจะ พาเข้ามาดูนะครับ แอล เอส พี ดี เห็นไหมครับ เราตำรวจใช้ได้นะครับ จะมาบอกว่าใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าทำตามผม อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนลง อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ไว้รอชมได้เลยนะครับ ไปเจอกันครับผมวันนี้ไปละ บ๊ายบาย